ดีครับ สวัสดี ช่วงบ่ายกลางๆ เนาะ มื้อนี้กินข้าวครับ กินข้าวพี่น้อง กินข้าวตำบักหุ่ง ได้ตำบักหุ่งกับทูน กับไอ้ลวกเส้นมาม่า กับแมงจีซอนครับ จีซอน จีซอน ตูแม่ไข่ๆ ครับพี่น้อง สนใจกะทักมาได้นะครับ จีซอนนะครับ โลละ 350 บาท แซ่บพี่น้อง แล้วก็ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งใส่ทูนนะครับ แซ่บครับ แซ่บครับ ครับ ตำบักหุ่งใส่ทูน สุดยอดพี่น้อง บ่ได้กินเฉพาะตายครับ